กิจกรรมยามว่างของหัวหน้าน้อยพี่น้องครับ ได้บ่น้อทันหมู่บ่น้อ เขาเป๊ะนะครับ ทีมนี้ ทีมชายแท้ เพิ่นสิออกกำลังกายซุมื้อพี่น้องครับ เป็นการ ลดความอ้วนพะนะเพิ่นว่า นี่ เออ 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 อุ้ย มือประตูไปคอปเตอร์ไหม ช่วยด้วย ป๊าด พ่อกับลูก ถ้าพ่อกับลูกเล่นบอลพะนะ นี่บัดนี้ นี่พี่น้องช่วยด้วย ทั้งเห็นว่าเป็นคอปเตอร์เป็นมือประตู คอปเตอร์เป็นมือประตูพะนะช่วยด้วย ป๊าด หลอดบ่นอกงานนี่ พี่น้องครับ บอกได้เลยว่า งานนี้มีผอมนะครับ
ไอ้มาสอนเนี่ย มาสอนเนี่ย
เกิดจะตาย อันนี้ประตูไหมพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเขากระไดโอ้ยเนาะเดี๋ยวเขาก็เป็น งงมาก มือประตูกันคือยืนงงอยู่พี่น้อง ยามแรกนะครับ เจอกันเลยครับ กีฬาสีศิลปินภูไทว่ามันคอปเตอร์สีลงเตะบอลติพี่น้อง เราติดตามนะครับ ว่าคอปเตอร์จะทำอะไรในกีฬาสี กิจกรรมกีฬาสีเฮาที่ 26 27 สิงหาคมนี้ครับพี่น้องพอกันนะครับ